อ่านะครับสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับลูกค้าเจอกับโอมสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะครับเช่นเคยนะครับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะครับในส่วนตัวรถยนต์มือสองสภาพสวยๆนะครับสภาพเทียบเท่ากับป้ายแดงนะครับมาเจอกันได้เลยที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะครับลูกค้าใครนะครับหรือลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดูรถนะครับเป็นรุ่นไหนประเภทอะไรนะครับลูกค้านะครับสามารถแจ้งนะครับเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวรถกระบะรถเก๋งเจ็ดที่นั่งนะครับลูกค้าถ้าเป็นในส่วนตัวรถกระบะนะครับก็มีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปสี่ประตูตัวเตี้ยยกสูงเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีให้หมดเลยนะครับเจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่มีให้หมดเลยแล้วก็เป็นในส่วนตัวเก๋งสี่ประตูห้าประตูมีให้หมดเลยนะนะครับลูกค้าอยากได้เป็นรถประเภทอะไรนะครับรุ่นไหนก็สามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นกันได้เลยนะคะลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางไว้ให้ด้วยนะครับหลังท้ายคลิปนั่นเองนะครับมานะครับเดี๋ยวนะครับอมจะพาชมคร่าวๆนะครับลูกค้านะครับในวันนี้ก็จะจะพาชมคร่าวๆนั่นเองนะครับถ้าเป็นในโซนนั้นนะครับก็จะเป็นในโซนตัวโซนรถเก๋งนะครับมีให้หมดเลยสี่ประตูห้าประตูโซนนี้ก็จะเป็นในโซนตัวกระบะนะครับนั่นเองแล้วก็มีเจ็ดที่นั่งปะปนกันไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปชมคร่าวๆในส่วนตัวรถกระบะกันบ้างนะครับวันนั้นนะครับพาชมไปพาไปชมในส่วนตัวรถเก๋งกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาชมในส่วนตัวรถกระบะนะครับใครที่เป็นสายกระบะนะครับแนะนำมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้แบบถูกถูกใจนะครับโอเคมาคันแรกกันแล้วกันนะครับลูกค้านะครับคันแรกนะครับก็เป็นคันนี้เลยนะครับจะเป็นในส่วนตัว Mitsubishi นะครับ Triton คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับลูกค้านะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองคันนี้นะครับหน้าป้ายตั้งขายที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทแต่ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบนะครับหนึ่งแบงค์นะครับเช่นเคยลูกค้าจะได้ส่วนลดไปอีก หนึ่งแสน บาทเลยคันนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่ง สี่แสน กว่าบาทนะครับลูกค้าผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ตลอดทั้งสัญญานะครับฟังชัดๆอีกหนึ่งทีว่าตลอดทั้งสัญญาไม่มีแบบขั้นบันไดหรือว่าดอกเบี้ยบอลลูนเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญรถทุกคันของทางร้านมีประกันศูนย์ให้เต็มๆถึงสามปีกันเลยนะแล้วก็มีประกันโครงสร้างให้ด้วยว่าทุกคันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไม่แน่นอนถ้ามีทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตัวภายในรถนั่นเองว่าได้อะไรกันบ้างนะครับพวงมาลัยนะครับลูกค้าจะได้เป็นในส่วนตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีหน้าจอสัมผัสมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์คันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเกียร์ธรรมดานะครับในส่วนตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับในราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนตัวคันนี้ได้เลยนะครับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุด จุดสี่ นะครับโอเคนะแล้วก็ถัดมาเลยนะครับใครที่ชื่นชอบในส่วนตัวแบรนด์อ่า อีซูซุนะก็แนะนำเลยนะครับในส่วนตัวคันนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ชมภายในก่อนเลยนะครับคันนี้จะได้เป็นสี่ประตูนะครับสี่ประตูนะนะครับสี่ประตูยกสูงนะครับลูกค้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์เป็นแค่ สี่หมื่น นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนตัวเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาจอมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสกว้างๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปกตินะครับถ้าคันนี้นะครับออกใหม่ประมาณล้านกว่าบาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับลูกค้าเลขไมล์นะครับเพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ชมรอบคันกันบ้างว่าเป็นยังไงกันบ้าง เออนะครับสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าใครที่แบบไม่ชอบสีขาวสีดำสีแบบเบ็ดเบ็ดนะโอมีเสียมเงินให้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว นะครับแบรนด์นะครับ โตโยต้านะครับทางร้านก็มีให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับลูกค้าดูนะครับโซนกระบะตอนนี้คือแบบ เยอะมากๆเลยนะนะครับลูกค้า ดูนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับมีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ตัวเตี้ยยกสูงแคบสี่ประตูนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะนะครับเดี๋ยวขอมาเริ่มกันที่คันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับลูกค้าเป็นตัวหน้าใหม่เลยนะนะครับเดี๋ยวให้ชมภายใน โอเคนะครับลูกค้านะครับด้านในนะครับคันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเบาะผ้ากำมะหยี่แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบแบรนด์นะครับโตโยต้าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับคันนี้จะได้เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าแล้วสีค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมรอบคันก่อนนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับหรือว่าตัวเตี้ยเราก็มีให้นะลูกค้านะครับตัวเตี้ยอมก็มีให้นะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนตัวตัวเตี้ยกันบ้างที่ไม่ยกสูง นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากนะครับทุกคันนะครับมีประกันศูนย์ให้เต็มๆสามปีเลยแล้วก็มีประกันโครงสร้างให้ด้วยว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับใหม่แน่นอนนะถ้ามีทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนเพราะว่ามั่นใจมากๆเลยว่ารถทุกคันของทางร้านนะครับ คัดเกรดมาให้เป็นที่ลูกค้าคัดเกรดมาให้เป็น อ่าคัดเกรดมาให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวคันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นในส่วนตัวตัวเตี้ยนะไม่ยกสูงนะครับจะเป็นในส่วนตัว Isuzu D-Max นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์ไม่แค่ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับคันนี้เหลือไปแค่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ สี่แสน กว่าบาทผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน นะครับประมาณ แปดพัน นะนะครับเดี๋ยวให้ชมภายในนะครับคันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นในส่วนตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น power นะครับคันนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับกระบะมีให้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อจริงๆนะลูกค้านะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเชฟนะครับ Ford นะครับ Mitsubishi นะครับ Isuzu Toyota นะครับ Mazda เอ็ม จี นะครับมีให้หมดเลยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับรุ่นไหนนะครับ ปีไหนก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับใครที่ใกล้ขอนแก่นนะผมแนะนำให้เข้ามาดูรถที่หน้าร้านจะดีมากๆเลย ลูกค้าจะได้เห็นรถแบบจริงๆด้วยนะคะว่าสภาพเทียบเท่ากับป้ายแดงจริงๆหรือเปล่านะครับอย่างที่โอมเองหรือว่าพี่ป๊อปเองนะครับเคลมไว้หรือเปล่านะนะครับยังไงสามารถนัดหมายนะครับ นะครับนัดหมายกับทางโอมได้เลยนะครับว่าจะเข้ามาดูรถเป็นวันไหนนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สะดวกเข้ามาดูรถก็แจ้งโอมได้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็นะครับจะได้เห็นรถด้วยนะครับสนใจเป็นรุ่นไหนก็จะได้แบบโอมพาไปดูนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับมากๆเลยนะครับไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับส่งท้ายเดี๋ยวผมจะส่งในส่วนของตัว ช่องทางนะครับการติดต่อให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวบ้านเขียวนะครับลูกค้าสามารถแอดเข้ามาได้เลยที่ แอท ห้าห้าห้า บี นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วบ๊ายบายครับ